ไผอยากเฮ็ดกับข้าวเก่งไผอยากเฮ็ดกับข้าวแซ่บเข้าไปติดตามรับชมแซ่บอีสานบ้านเฮาครัวยายจิ๋มทาง YouTube เด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องก็สิได้เฮ็ดกับข้าวแซ่บค่ะมื้อนี้ยายจิ๋มสิพามาตำบักหุ่ง หรือว่าตำป่าล่ะค่ะพี่น้องคะ ตำป่าเมนูนี้บ่ได้จัดมาโดนล่ะค่ะพี่น้องอ่ะยายจิ๋มสับบักหุ่งก่อนค่ะ เครื่องก็เตรียมแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะ เตรียมแล้วเรียบร้อยมี อ่าใส่หน่อไม้ใส่หัวหอยนำค่ะพี่น้องอ่ะจากนั้นเฮาก็สิมา ตำบักพริกกระเทียมค่ะ มาตำกันค่ะ อ่าตำเสร็จแล้วก็ปรุงรสค่ะพี่น้องคะใส่ชูรสลงไปกับน้ำตาลปี๊บจักหน่อยค่ะ จากนั้นก็สิใส่น้ำปลาร้าค่ะ นะคะ เอา อ่า บักฮุ่งลงไปตำค่ะพี่น้องคะ ตำบักฮุ่งให้เข้ากันซะก่อนเฮาก็จั่งสิใส่ หัวหอยกับหน่อไม้ลงไปค่ะ แล้วล่ะค่ะตำป่ายายจิ๋ม นี่ค่ะเทใส่ถาดเลยค่ะพี่น้องคะเทใส่ถาดค่ะผักยายจิ๋มก็เตรียมแล้วเรียบร้อยค่ะ สวัสดีค่ะแซ่บอีสานบ้านเฮา ครัวยายจิ๋มมาแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ย กินบ่กินบ่ส่วง พุ่นน่ะพี่น้องตำป่าค่ะมื้อนี้ อืม มา มาแซ่บๆนำกันโลดค่ะพี่น้องค่ะตำป่า เอา คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้กันนะคะพี่น้องคะพ้อกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮา ครัวยายจิ๋มเป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนำในเด้อค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ